ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะ กำลังจะไปญี่ปุ่นนะครับ ไปเล่น snowboard รอบนี้แบบตัดสินใจปุบปับมากอาทิตย์เดียวก็จองเลย เดี๋ยวพอดีเข้ามาจะเข้าเล้าไอ้นี่ เรามีเลอเข้าไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองถามเขากันนะ อันนี้ใช้บัตรเครดิตเข้าได้ใช่ไหม เข้ามาแล้ว อันนี้ก็เป็น dining zone แล้วกัน คนเยอะ คนเยอะเหมือนกัน เป็นเราที่แบบใช้บัตรเครดิตเข้าได้นะ คนก็จะเยอะ มีเครื่องดื่ม มีพวกนี้ด้วย น้ำส้มนะ หิวข้าวอ่ะ ไปหาข้าวกินก่อน อันนี้คือซุปข้าวโพด ข้าวหอมมะลิ หมูตุ๋น ต้มข่าด้วยเหรอไหนดูดิ น่ากิน ต้มข่าไก่นะครับ ผัดผัก ขนมปังด้วย อันนี้ของ First Class <laughs> ไปไม่ได้ คอนเฟลก มีสลัดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะครับ
A few moments later.
กินอิ่มแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ Miracle Lounge มันมี2โซนนะ โซนที่เป็น dining แล้วก็ อีกโซนหนึ่งก็คือเป็นโซนแบบ นั่งชิลๆแถวนี้ดูดิ นั่งชิลๆได้ ชิลจัด นอนได้เอาง่ายๆ ก็ ใคร มีสิทธิ์บัตรเครดิตก็มาเข้าได้นะ เดี๋ยวเล่าถึงเรื่อง ไฟไม่ถึงเรื่องทริปนี้นะครับ พอดีว่า ผมกำลังจะไปเล่น snowboard นะ แล้วรอบนี้ก็คือ กำลังจะไปซื้อ snowboard เป็นของตัวเองด้วย ก็ คิดว่า มี snowboard ที่อยากลองอยากซื้ออยู่รุ่นหนึ่งนะ ก็ จะไปซื้อทั้ง snowboard binding แล้วก็บูทด้วย เดี๋ยว ไปโตเกียวแล้วก็ไปพรุ่งนี้จะไปเดินที่ Kanda นะ ว่า แถวนั้นมันเป็นแหล่งอุปกรณ์สกี snowboard เลย ก็เดี๋ยว จะเป็นไงไปติดตามกันเลยพรุ่งนี้นะครับ
A few moments later.
ฮาเนดะแล้วนะ ก็ ใช้เวลาไม่นานประมาณอยู่ตม.ประมาณสัก40นาที แต่ว่า ดูนี่ กระเป๋า หูหัก หูหัก แล้วก็ อันนี้หักตั้งแต่ตอนขึ้นแท็กซี่ โอเคเดี๋ยวผมจะไปขึ้นรถไฟฟ้านะแล้วก็ไปเติมตังค์ก่อนชึบๆเรียบร้อยเติมไปแล้ว1,000เดี๋ยว เราใช้รถไฟธรรมดาไปกัน โอเคนะ แพลตฟอร์ม2ขึ้นลิฟต์ ลิฟต์เต็มเลย เอาล่ะ ไป
ドアが閉まります。
โอเค ตอนนี้ กำลังจะไปโรงแรมใกล้ๆนะครับ ก็ คือ มันดึกแล้วเนาะผมก็ไป จองโรงแรมที่มันเป็นแบบโรงแรม เขาเรียกว่าอะไรโฮสเทลป่ะเดี๋ยวไปดู ว่าเป็นยังไงนะคืนถูกๆคืนหลักร้อย นะครับ ออกมารถไฟธรรมดาไปแล้ว รถไฟไปแล้ว ไหนวะ ตอนนี้อยู่ เทนคูบาชิ นี่ไปซิตี้ ตอนนี้เราอยู่สนามบินนะเราไปนี้แล้วเราลงที่13 KK 13แล้วก็เดี๋ยวเดินไปโรงแรม โอเค Google Map มันก็จะ บอกเวลารถไฟได้ด้วยนะ เนี่ย เฮ้ย51เลยเหรอ 23 51โอ้ ขบวนสุดท้ายเลยไหมเนี่ย มันมี 23 51ใช่ป่ะ แล้วก็มีเที่ยงคืน8นาทีแต่ว่าเป็น Limited Express
A few moments later.
ถึงสถานีที่จะมาโรงแรมแล้วนะ ขึ้นได้ไหมอ่ะ ลองเสี่ยงดูแล้วกัน กระเป๋าเล็กไป เฮ้ยได้ว่ะ พอดีเลยครับ <laughs> คิดว่าจะไม่ได้ตอนแรกได้อยู่นะ คือตอนนี้มัน หนาวหูหนาวหู5 องศามั้งตอนเนี้ย เดี๋ยวทำงี้ก็ช่วยได้ ช่วยให้หูเราไม่โดนลม <laughs> มันก็อุ่นขึ้น มันดูเปลี่ยวๆนะผมคิดว่าญี่ปุ่นมัน ก็ปลอดภัยนะแต่ก็อย่าไว้ใจมาก <laughs> นี่ไงทุกคน เลี้ยวผิดอะ ไงล่ะ กลับหัว อยู่ตรงนู้น เวลาแบบ คือ เวลาแบบเพิ่งเลี้ยวมาใหม่ๆอะไรเงี้ย เราต้องเช็คความชัวร์ว่าเลี้ยวถูกต้องนะ โดยการดูแมปอีกทีนึง เจอที่พักผมแล้ว นี่แหละที่พักผมผมจะต้องเสียงเบาๆหน่อย เพราะเขาน่าจะหลับกันอยู่ เฮ้ย โอ้ปลดล็อกด้วยพิน ทุกคนดูดิ กดแคบ ทุกคน เสียงดังไม่ได้นะ มันมีคนอยู่แถวนี้ แล้ว ตรงนี้เป็นแค่ม่านปิด ตรงนี้เป็นที่นอน
A few moments later.
รอรถไฟฟ้านะครับ กำลังอยู่ที่สถานี นี่ เดี๋ยว เจอกันที่เดี๋ยวกระเป๋าไปฝากที่โรงแรมก่อน
A few moments later.
ฝากกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวไปกันด้ากันไปหาซื้อ snowboard ต้องนั่งรถไฟไปประมาณ2สถานีนะ ผมกินอูด้งก่อนดีไหม น่าสนใจ น่าสนใจดีนะ
はい、どうぞ。
肉丼 M サイズお願いします。肉丼
肉うどんサイズは？
M サイズ。
はい。はい、ありがとう。天ぷら。
โอเค มาเลือกเทมปุระนะ นี่มีกุ้ง กุ้ง180ข้างหน้า
はい、どうぞ。はい、冷たいのあったかいのは。はい。
肉中華、エビこちらとさつまいもとぴったり。
カードで払います。
はい。
มีหอมมาเติมไม่อันเลย
ได้มาแล้วนะครับ อูด้งแล้วก็มีเทมปุระด้วย อันนี้อะไรอ่ะขอดูหน่อย อ๋อมีพริก เจ๋ง มาทานก่อนนะครับ
A few moments later.
กินอูด้งเสร็จแล้วเราก็มา จะไปกันด้านะแต่ว่า ดูสถานีต่างๆนานาเอ้ยไม่ใช่ ดูเวลาเปิดของร้านอะตอนนี้แดดร้อนมากเลย ดูเวลาเปิดของร้านมันประมาณ 11 โมงเที่ยงกันทั้งนั้นเลยนะ ก็เลย ว่าจะมารับ JR Pass ก่อนก็เลย มาสถานีโตเกียวนิดนึง ตอนนี้คนเยอะเลย สถานีโตเกียว มีเด็กๆมาทัศนศึกษากัน โคตรกว้างเลยนะตรงนี้ ดูดิมีตึก ได้มาแล้วนะครับ ก็เป็นตั๋ว JR Pass แล้วก็ ที่จองผ่านเว็บทั้งหลายแหละ
A few moments later.
ก็ บ่าย 2แล้วตอนนี้ได้ กระเป๋าแล้วก็สโนว์บอร์ดเขาซื้อแล้วแล้วเขาก็แว็กให้อยู่ จริงๆได้นานแล้วแหละ แถวนี้มันเดี๋ยวค่อยกลับไปเอาแต่ว่า โหมีหลายร้านมากเลยนะ Kanda เนี่ย ดูตรงนี้ดิ ใหญ่มาก สองข้างทางเลย หมาน้อย
A few moments later.
นี่ทุกคน แบกกลับมาแล้วนะ โห แบกทั้งกระเป๋าแล้วก็สโนว์บอร์ดนี่มัน เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โห เราจะแบกกลับกรุงเทพยังไงล่ะนี่ ไปช้อปปิ้งมาทั้งวันเลยอันนี้ถุงมือ อันนี้ไว้ปาดขี้มูก <laughs> ก็โอเคนะ ถุงมือนี้ ลายตีนหมี <laughs> แล้วก็นี่คือสโนว์บอร์ด เดี๋ยวเอารองเท้าก่อน เอาบูท เฮ้ยเอาออกไม่ได้ แป๊บนึงนะ นี่คือรองเท้านะครับ ก็ เป็นยี่ห้อ ฟลัก นะครับ ฟลัก เป็นโบ R 2อันนะ นี่โบ R ด้านหน้าแล้วก็โบข้างๆ เขามีตรงนี้ให้ด้วย ตรงนี้มันถอดเข้าถอดออกได้ มันเอาไว้ เวลา carving ก็ใส่ ถ้าอยากจะให้มันนิ่มขึ้นก็ เอาออก <laughs> เป็นไงเจ๋งไหม โอ้ โอเค เดี๋ยวไปดูสโนว์บอร์ดกัน รองเท้าก็ลองใส่ดูแล้วก็เอาใช้ได้เลย สโนว์บอร์ด วางไว้ก่อน และนี่ก็คือ snowboard ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ เป็น FNTC DCC ที่ย่อมาจาก Deep Carve Control เป็นของ คนญี่ปุ่นนะ ชื่อทากาซากิอะไรสักอย่าง แล้วก็ เดี๋ยวผมจะติดตัว Storm Pad ตรงนี้นะ ไว้กัน ไว้เวลาแบบ เล่น One Foot Riding ก็จะได้ เหนียวเหนียวแน่นๆ ซื้อมาด้วย ไปดูกันดิ ยังอยู่หรือเปล่า นี่ Storm Pad ติดอย่างเงี้ย ติดแล้ว Storm Pad นี่ กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องเซต High Back Rotation ไหม ให้มัน มาตรงๆไง เห็นบางคนเขาเซตกัน อย่างเช่น เมื่อเราคาบใช่ไหม เราพิงตรงนี้ชืบ ถ้าเราทำให้มันตรง คือถ้าเกิดเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราเอียงข้างหน้ามันอาจจะ ไม่ เป็นเงี้ย แต่ถ้า ตรงๆปึ๊บก็อาจจะ ทำให้แบนได้มากกว่าเดิม ไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs>
A few moments later.
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:15 นะ วันนี้เราจะไปเล่นที่ กาลายูซาวะนะ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่ง นี่ก็ตื่นเช้าก็เลยง่วงๆนิดนึง เดี๋ยว ออกเดินทางกันเลยครับ เดินหน้าง่วงหน่อยไหม โคตรง่วง เจอกันที่กาลาครับ